สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านและการบันทึกกิจกรรมหรือเหตุการณ์นะคะนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เตรียมอุปกรณ์การเรียนขึ้นมานะคะ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนนำใบงานเรื่องการอ่านและการบันทึกกิจกรรมหรือเหตุการณ์นะคะ เป็นแบบฝึกที่ 3.8 แล้วนะคะ ให้นักเรียนเตรียมขึ้นมานะคะ ก่อนที่เราจะไปทำ แบบตอบคำถามนะคะ เรามาดู ที่ ส่วนบนของ คำถามก่อนนะคะ พิจารณาบันทึกต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม ในใบงานนี้เขามีบันทึกกิจกรรมของเด็กชายใบท่านอันใหญ่นะคะ ในช่วงระยะเวลา 2 วันให้เรานะคะ เราไปดูตารางกันชัดๆนะคะ พูดถึงวันเสาร์ที่ 3 มีนาคมนะคะ และกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ 4 มีนาคม 2566 บันทึกกิจกรรมของเขาก็เริ่มต้นที่ 7:30 น.ของทั้ง 2 วันนะคะ ซึ่งรายละเอียดนั้นนักเรียนก็ลองไปอ่านลองไปศึกษากันดูนะคะ ครูจะข้ามไปที่การตอบคำถามกันเลยนะคะ ในข้อที่ 1 เด็กชายใบท่านอันใหญ่ไปเที่ยวสวนน้ำวันไหน เราก็ดูที่ตารางบันทึกกิจกรรมนะคะ ตรงไหนคะที่บอกไปเที่ยวสวนน้ำคะ เจอหรือยัง นี่ไงไปเที่ยวสวนน้ำกับครอบครัว วันไหนคะ วัน เสาร์ที่ 3 มีนาคม 2566 นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ วัน เสาร์ ที่ 3 มีนาคม เขาถามเราเรื่องเวลาไหมคะ ไม่ถามก็ไม่ต้องตอบนะคะ ให้นักเรียนตอบแค่วันนะ วันที่ เดือนและพศนั่นเองนะคะ ต่อไปนักเรียนดูที่ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 นะคะ โจทย์คือ วันอาทิตย์ที่ 4 มีนาคม 2566 เมื่อเวลา 13:30 น.เด็กชายใบท่านอันใหญ่กำลังทำอะไร นักเรียนก็ดูตารางของวันอาทิตย์วันอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะคะ ไปดูที่เวลา 13:30 น.เจอไหมคะ ไม่เจอเวลาที่บันทึกกิจกรรม แต่ช่วงเวลา 13:30 น.อยู่ในช่วงของเวลาเท่าไหร่คะ 12:40 น.จนถึง 16 นาฬิกาใช่ไหมคะ ระหว่างนั้นเขาทำอะไรคะ เดินทางกลับถึงบ้านนะคะกำลังเดินทาง นักเรียนก็เขียนกิจกรรมลงไป เดินทางกลับถึงบ้าน นะคะ โอเค ข้อที่2ผ่านไป ต่อไปนักเรียนดูข้อที่3นะคะ ข้อที่3วันเสาร์ที่3มีนาคม 2566 เวลา 3 ทุ่ม เด็กชายใบท่านอันใหญ่กำลังทำอะไร นักเรียนคะ 3 ทุ่ม เวลา 3 ทุ่ม ภาษาทางการเราคือเวลาเท่าไหร่คะ 21 นาฬิกา จำได้ไหมคะ 21 นาฬิกา นักเรียนก็ไปดูที่วันเสาร์ที่3คือตารางนี้ นะคะ นักเรียนก็ไปดูที่เวลา 21 นาฬิกาตรงไหนคะ นี่ไงเขาทำอะไรอยู่เอ่ย อาบน้ำนะคะ นักเรียนก็เติมคำว่า อาบ น้ำ เรียบร้อย 3 ข้อ ต่อไปดูข้อที่4นะคะ ข้อที่4โจทย์มาค่ะ เด็กชายใบท่านอันใหญ่ ช่วยคุณแม่ทำอาหารเมื่อวันอะไรและเวลาใด นักเรียนก็ไปดูที่ตารางนะคะ ช่วยคุณแม่ทำอาหาร นักเรียนเจอคำว่าช่วยคุณแม่ทำอาหารไหมคะ อยู่ช่วงไหนคะ อยู่วันอาทิตย์ที่4ตรงนี้เอง ช่วยคุณแม่ทำอาหาร นี่คือเวลา นี่คือวัน เขาถามวันอะไรและเวลาใด นักเรียนก็ต้องตอบให้ครบ พูดถึงเรื่องวันก่อน นักเรียนก็ตอบไปเลย วันอะไรคะ วันอาทิตย์ ที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 2566 ตอบเวลาด้วยนะคะ เวลาเท่าไหร่ 16 นาฬิกา เสร็จแล้วข้อที่4ต่อไปดูข้อที่5นะคะ ข้อที่ 5 วันอาทิตย์ที่ 4 มีนาคม 2566 ทำอะไรก่อนที่จะรับประทานอาหารเช้า นักเรียนก็ไปดูที่ตาราง ตารางของวันอาทิตย์ที่ 4 คือตารางนี้ค่ะ ทำอะไรก่อนที่จะรับประทานอาหารเช้า เขาถามถึงว่า กิจกรรมที่เขาทำก่อนรับประทานอาหารเช้า รับประทานอาหารเช้าอยู่ตรงไหนคะ นี่ไงคะ คือเวลา 8:30 น.เขาทำอะไรก่อนคะ กิจกรรมที่อยู่ก่อนหน้านั้นก็คือวิ่งออกกำลังกายกับคุณพ่อใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนลงไป วิ่ง ออก กำลัง กาย กับ คุณ พ่อเอาละค่ะ ได้ครบ 5 ข้อนะคะ การบ้าน เรียน การบ้านวันนี้ให้นักเรียนทำข้อที่ 6 7 8 9 และ 10 ด้วยตัวเองนะคะ นักเรียนลองดูตารางแล้วก็ ลองทำเองนะคะ ผิดถูกไม่เป็นไร ทำเสร็จแล้วก็ส่งเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ